มาเลยมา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  สุดยอดเลยทีนี้เราติดแล้ว75คำเตือนจงดูเพื่อความบันเทิงและถ้าอยากจะดูต่อกดติดตามด้วยนะ สุดท้ายใช้วิจารณญาณและคอวยในการรับชม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมแมวนำโชคนะครับวันนี้เรากลับมาในเกมแปะแมวนะครับผมจากที่เราเห็นกันแล้วไม่นับปกหรือว่าในเกมนะครับวันนี้ก็มาเล่นกันเลย ก็ทุนเดิมแล้วครับ ยังไม่ถอนเลยเดี๋ยวแบบ ผมยังไม่ค่อยเท่าไหร่ <laughs> ถามว่าเงินหายไปไหนหมดผมก็ไปเล่นกับอีก เกมพวกแนวค่าย PG หมดแหละ <laughs> ลองเล่นผมลองไปกดเล่นๆหลายๆหลายๆอันดูนะ เดี๋ยวอาจจะมีแบบค่าย PG มาเพิ่มอีก ว้าว เท่าไหร่อันสนุกนะ PG แต่ผมไปเล่นแล้วก็แบบลืมไม่ได้อัด เล่นแบบไม่ได้อัดในค่าย PG ก็เลยเอามานี้ เอามาแล้วมาเลย ตึ๊บ อันนี้ผมก็ เล่นกันเช้าๆเลย 10 โมง 11 โมงมานะครับ ในเมื่อทุนเรายังเยอะอยู่เราก็ไม่จำเป็นต้องกลัวว่าเราจะหมดหรือเปล่า เรากดไปก่อนเลยครับผม เงินที่เรามีก็เอาไว้ใช้กัน โอ้โห ทีนี้ผมก็ได้ทำการสร้างช่องครับอีกช่องหนึ่งครับผมเป็นช่องเกี่ยวกับ สล็อตนั่นแหละครับผมแต่เป็นเกี่ยวกับเกมสล็อตโลมาหรือเกมอื่นๆอีกครับผมที่เกมที่ไม่มีในช่องนี้ <laughs> แต่ส่วนใหญ่ช่องนั้นจะเป็นเน้นเป็นนี่สล็อตโลมานะครับผมเป็นแมวนำโชค official นะครับ ก็ไปตามกันได้นะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับ <laughs> มาเลยมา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  สุดยอดเลยทีนี้เราติดแล้ว75ติดง่ายติดง่ายกว่าเหมือนแจกฟรีอ่ะเอาจริง เว็บนี้เขาจะไม่เห็นนี่กันเลยเรื่องยังไงกันเนี่ย โอเค เราได้มาละเรากดเลย เราไม่ต้องรอช้า ใช้ได้ ว้าวขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกอุ้ยใช้ได้เลยนี่คือมีเงินเยอะมาก เดี๋ยวผมไม่เร็วไม่ช้าก็เลยก็ถอนเร็วๆนั่นแหละเดี๋ยวก็ถอนละไม่นานหรอก ถ้าเกิดมันมองว่าแบบดูท่าแล้วมันจะแปลกๆก็ลองถอนมาเลยแล้วกันถอนมาใช้ คือช่วงนี้นี่บอกเลยว่าผมนี่ส่งของสั่งของจากออนไลน์เยอะมาก <laughs> เมื่อก่อนไม่ค่อยสั่งนะคือช่วงก่อนไม่ค่อยสั่ง ช่วงหลังนี่โอ้โหสั่งแบบหลายอันเลยเนี่ย ล่าสุดเพิ่งสั่งขา อะไรวะขาตั้งโทรศัพท์มา <laughs> โอ้มาละได้มาละได้มาละ2,000แล้ว3,000แล้ว ให้ยังไงมันแตกเป็นหมื่นวะทุกคนผมอยากลองอยากแบบแตกเป็นหมื่นบ้างอะ เอ้ยเดี๋ยวก็แตกไปแล้วหนึ่งแล้วนี่หมายถึงว่าแต่เป็นแสนเป็นล้านอะไรเงี้ย อยากทำบ้างอะ อยากได้บ้างอะ ต้องพูดว่าใครๆก็อยากได้มากกว่า เฮ้ยมาเร็วมาเร็วว้าว ใช้ได้
ได้น้อยว่ะ
เมื่อกี้พูดว่าไงนะน้อยเหรอ เมื่อกี้เสียงของพี่ชายผมนะครับ <laughs> ได้น้อยเหรอนี่ 4,000 นี่น้อยเหรอฮัลโหล ช่างมันเถอะ มันไหนก็ไปไป เดี๋ยวเรารอออโต้หมดก่อน แต่ว่าผมกับพี่ชายนี่คือเสียงมันคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆก็พูดถึงอยู่บางที คลิปบางคลิปนี่คืออาจจะไม่ใช่ผมทำนะอาจจะเป็นพี่ชายผมทำ <laughs> โอเคในเมื่อเราก็ได้กันแล้ว ในเมื่อมันออโต้หมดแล้วเราก็เหมือนเดิมนะครับผม ได้แล้วก็ต้องพอแล้วครับผมอย่าโลภนะครับผมม้าที่ว่าเร็วยังต้องแพ้ราเพราะราไปก่อน ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ และฝากติดตามกันด้วยล่ะ บ๊ายบาย